เพื่อนๆรู้จักโรคแพ้ตึกไหมครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ โรคแพ้ตึกนะ เกิดขึ้นบ่อยกับชาวออฟฟิศนะฮะ แล้วก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ โรคนี้เป็นอย่างไร วันนี้ผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องอ้างอิงจากข้อมูลของสภากาชาดไทยครับ อยากจะให้ทำความรู้จักกับโรคแพ้ตึกนะฮะหรือว่า Sick Building Syndrome ฮะ ตัวย่อคือ SBS หรือว่ากลุ่มอาการป่วยเหตุอาคาร นิยมเรียกกันว่าโรคแพ้ตึกนะครับ เป็นภาวะผิดปกติด้านสุขภาพนะครับ ในกลุ่มคนทำงานในอาคารที่มีความเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่อยู่ในอาคาร แต่ว่าไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ นะฮะอาการป่วยดังกล่าวเนี่ยเป็นอาการที่ไม่มีลักษณะเฉพาะโรค มักเกิดในสำนักงาน แต่ว่าอาการก็จะดีขึ้นนะครับ หรือว่าหายไปเมื่อออกนอกตัวอาคาร ปัจจัยเสี่ยงครับต่อการเกิดโรคแพ้ตึกนะครับหนึ่งคือปัจจัยส่วนบุคคลครับ เช่นเพศหญิงอายุน้อยกว่า 40 ปี โรคภูมิแพ้สูบบุหรี่เครียดจากการทำ